สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับเราใน Pood Mai Keng Podcast และในวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในซีรีส์ของ Book Review ซึ่งเราเดินทางมาถึง episode ที่ 13 แล้วเนาะ แต่ในพอดแคสต์นี้ก็จะเป็น 13.2 ซึ่งมันเป็น part ที่ 2 ของหนังสือที่มีชื่อว่า The Human Cosmos จักรวาลของมนุษย์ เขียนโดยคุณโจมาเชนนะคะ ซึ่งใน part ที่ 1 เนี่ยเราได้ชี้แจงเกี่ยวกับว่าเราจะอัดพอดแคสต์ยังไงเนาะ ซึ่งเราบอกว่าเราจะแบ่งเป็น 3 บท ในแต่ละ part แต่ว่า ในครั้งนี้เนี่ยเราตัดสินใจว่าเราจะทำแค่ 1 บท เพราะว่า ตอนที่เราอ่านบทที่ 4 แล้วสรุปมันออกมาเนี่ย บทนี้ค่อนข้างจะมีเนื้อหาที่เยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็มีหลายรายละเอียดที่เราไม่สามารถตัดทิ้งได้ เราเลยตัดสินใจค่ะที่จะลงลึกไปกับบทที่ 4 และใน part ที่ 2 นี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงบทที่ 4 ของหนังสือเล่มนี้กันที่มีชื่อว่าศรัทธาค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ ก็บทที่ 4 นะคะศรัทธา ซึ่งเขาพูดถึงการปะทะกันของ2กองทัพนะคะ นอกกรุงโรมในวันที่ 28 ตุลาคม ปี 312 ซึ่งเป็นการปะทะกันของมักแซนติอุสและคอนสแตนติน จุดประสงค์ของการรบกันนะคะ ก็คือการแย่งอำนาจค่ะ แต่สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับคอนสแตนตินค่ะ ก่อนที่จะไปออกรบ นั่นก็คือเขาได้เห็นนิมิตอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แสงรูปกางเขนที่ลุกเป็นไฟเหนือพระอาทิตย์ และจารึกด้วยคำว่าผู้พิชิต ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยทำให้คอนสแตนตินเนี่ย มั่นใจในชัยชนะมากๆ เพราะว่าเขาได้เห็น นิมิตอันศักดิ์สิทธิ์เนาะ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นนิมิตที่ดีนะคะ ทางฝั่งของมัสแตนติอุสค่ะ เขาอ้างว่าเขาได้รับการปกป้องจากมาร์สหรือว่าเทพเจ้าแห่งสงครามของโรมันนั่นเอง แต่มักแซนติอุสนะคะก็ยังอยากจะเอาชนะมากๆ เลยทำทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมหรือการบูชายัญ ไปจนถึงการอ่านคำทำนายจากเครื่องในสัตว์ รวมถึงลางบอกเหตุบนท้องฟ้าด้วยค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยมักแซนติอุสนะคะก็เป็นคนที่เริ่มเข้าไป โจมตีคอนสแตนติน แต่ก็พลาดท่านะคะ ทางที่คอนสแตนติน ตั้งรับไว้เนี่ยมันเป็นเหมือนมีแม่น้ำกั้นถ้าใครจะบุกเข้ามา และแม่น้ำนั้นนะคะลึกมากๆ ถ้าใครตกลงไปเนี่ยก็ยากที่จะขึ้นมาค่ะ ทำให้กองทัพของคอนสแตนตินนะคะได้ใช้กลยุทธ์ในการผลัก กองทัพของมัสแตนติอุสนะคะตกลงไปในแม่น้ำ จน กองทัพเนี่ยร่วงลงไปเยอะ และทำให้ไม่เห็นแม่น้ำเลย คือถ้าเรามองลงไปค่ะจากแม่น้ำกลายเป็นเหมือนคนทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีชีวิตอยู่หรือว่าคนที่เป็นศพไปแล้ว และมักเซนติอุสนะคะก็ได้พลาดท่าเหมือนกันก็ทำให้เขาเนี่ยตกลงไปด้วย คอนสแตนตินนะคะก็ได้รับชัยชนะครั้งนี้ไป และเขาก็ได้นำร่างของมัสแตนติอุสขึ้นมาจากแม่น้ำและตัดคอออกและนำหัวของมัสแตนติอุสนะคะไปประจานให้ประชาชนได้เห็นกัน ชัยชนะนะคะก็มีผลมาจาก ทางภูมิรัฐศาสตร์เหมือนกัน แต่ในยุคของคอนสแตนตินนะคะหลังจากที่พระองค์เนี่ยได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ย พระองค์ทรงได้แหกขนบทางศาสนาที่อยู่มานานหลายศตวรรษ จากนิกายเล็กๆนะคะเป็นศาสนาที่มีอำนาจ ซึ่งเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นปูทางให้เกิดศาสนาคริสต์ขึ้นมาที่ คนนับถือในปัจจุบันนี้ค่ะ แต่ในยุคโบราณนะคะก็ เทพจะมีรากฐานมาจากดาวเคราะห์ แต่การต่อสู้ของทั้งสองพระองค์นะคะก็เหมือนกับการต่อสู้ระหว่าง การสักการะบูชาท้องฟ้าในอารยธรรมยุคเริ่มแรก และศาสนาแบบเอกเทวนิยมที่มีอิทธิพลในปัจจุบัน แต่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะก็ นักวิชาการที่ชื่อว่าอลิซาเบธมาโลนะคะได้ชี้ให้เห็นว่า ประติมากรรมที่อยู่ที่ประตูชัยในยุคของคอนสแตนตินเนี่ย ไม่ได้มีสัญลักษณ์เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์เลย ซึ่ง ก็เลยได้เกิดคำถาม ขึ้นมาว่าคอนสแตนตินเนี่ย เขานับถือศาสนาอะไรกันแน่ แต่อย่างที่กล่าวไปค่ะสังคมในยุคแรกเริ่มเนี่ย ส่วนมากบูชาท้องฟ้าในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเชื่อมโยงเทพเจ้ากับเทหวัตถุในท้องฟ้า แต่ก็มีเทพเจ้าทางโลกด้วยเช่นกันนะคะอย่างเช่นเทพเจ้าเนี่ยเป็นตัวแทนของสรรพสิ่ง หรือสัตว์ทั้งหลาย บรรพบุรุษไปจนถึงแม่น้ำและพืชผลค่ะ ศาสนานะคะก็มีการผันแปรเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง อย่างเทพโรมันดั้งเดิมนะคะก็ได้ผนวกรวมเข้ากับเหล่าเทพกรีกที่มีมานานแล้ว อย่างเช่นจูปิเตอร์นะคะ เทพสูงสุดของโรมัน นั่นก็คือเทพซูสของกรีกนั่นเอง แต่ในปี 284 นะคะ ดิโอเคลเทียนนะคะใช้กฎเหล็ก หลังจากที่ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ ซึ่ง เป็นเหมือน การที่จะจัดระเบียบ ให้ ประชาชนเนี่ยกลับสู่ความเรียบร้อย เขาให้ความสำคัญกับเทพเจ้า ที่มีความเชื่อดั้งเดิมของโรม และลงโทษคริสตศาสนิกชนที่ปฏิเสธการบูชาเทพเจ้าเหล่านั้นค่ะ ทุกคนยังจำเรื่องของ กษัตริย์คอนสแตนตินได้ไหมคะ ที่ท่านเห็นลักษณะ หรือว่าสัญลักษณ์ที่คล้ายๆกับ รูปไม้กางเขน ที่ลุกเป็นไฟออกมาก่อนออกรบ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ วิทยาศาสตร์ก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นเนาะ ทำให้นักวิจัยเนี่ย ได้เสนอว่าที่กษัตริย์คอนสแตนตินเห็นเนี่ย มันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางแสงที่เกิดจากดวงอาทิตย์เรียกว่าซันด็อกก็ได้ แต่เหล่าโรมันค่ะ ก็มักจะใช้ปรากฏการณ์พวกนี้นะคะ เป็นเหมือนนิมิต ความฝันที่ดี เพื่อสร้างกำลังใจและขอให้เทพเจ้านะคะ ช่วยเหลือและคุ้มครองทหารของพวกเขาค่ะ จากที่เราได้เคยกล่าวไปนะคะว่าคอนสแตนตินเนี่ยเป็นคนปูทางให้เกิดศาสนาคริสต์ขึ้นมาเนาะ แต่จริงๆแล้วนะคะ พระองค์เนี่ย ยังเป็นคนที่เชื่อเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ หลักฐานที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะเป็นการทำเหรียญ ที่มีสัญลักษณ์ของเทพโซ SOL ค่ะ โซ คือถ้าใครได้เรียนภาษาสเปนหรือละตินเนี่ยจะเข้าใจว่าโซคำนี้เนี่ยแปลว่าดวงอาทิตย์เนาะ หรือแม้กระทั่ง เขาได้ตั้งข้อกำหนดในปี 330 นะคะ ให้มีการบูชาพระอาทิตย์ด้วย และมีหลักฐานอีกมากมายเลยค่ะ ที่ทำให้เห็นว่าพระองค์เนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนจากการนับถือศาสนา ที่เป็นศาสนาที่ไม่ใช่ศาสนาคริสต์อะค่ะ แต่พระองค์เนี่ย ได้นำศาสนาทั้งสองศาสนามาเข้าร่วมด้วยกัน พระองค์นะคะก็ได้ทำให้ทั้งสองศาสนานะคะมีอิทธิพลต่อกันและกันจนถึงทุกวันนี้เลย อย่างเช่นวัน Easter Day นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองนะคะที่ถูกกำหนด ตามการเคลื่อนที่หรือการโคจรของดวงอาทิตย์นั่นเอง คือ Easter Day เหมือนกับ เป็น วันแห่งศาสนาคริสต์เขาเนาะ เราไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรกันแน่ แต่ว่า ถ้าในทางประวัติศาสตร์นะคะ Easter Day ก็ เหมือนเป็นการ เฉลิมฉลองอะไรสักอย่าง ที่ อ้างอิงจากการเคลื่อน หรือการโคจรของดวงอาทิตย์ ซึ่งก็วนไปเกี่ยวกับคอนสแตนตินนะคะ ที่ พระองค์เนี่ย บูชาพระอาทิตย์มากๆนะคะ และในขณะเดียวกันค่ะ ดวงจันทร์เนี่ยก็ได้เชื่อมโยงกับคริสตจักรเป็นครั้งแรกด้วย และนั่นก็คือพระแม่มารี ซึ่งเขาเปรียบดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นเหมือนพลัง ที่ดุร้าย และเปรียบดวงจันทร์นะคะ เหมือนกับความนุ่มนวลและอ่อนโยนค่ะ การที่คอนสแตนตินนะคะเดินตามแนวทางของเทพโซลนะคะเป็นการ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทางการเมืองค่ะ มันเป็นเหมือนสะพานที่เขาต้องการจะเชื่อม ให้การบูชาท้องฟ้ากับ ศาสนาคริสต์เนี่ย ยอมรับโดยคนนอกศาสนาและศาสนาคริสต์ ในอาณาจักรที่เขาได้ปกครองอยู่ ซึ่งเขาอยากให้ คนนอกศาสนาและชาวคริสต์เนี่ยได้กลมเกลียวกัน ภายใต้การปกครองคนเดียวและ สุริยเทพสูงสุดเพียงองค์เดียวนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะการบูชาดวงอาทิตย์และดวงดาวยังคงเป็นรากฐาน ของความเชื่อตะวันตกสมัยใหม่ เกี่ยวกับสวรรค์และชะตากรรมของ จิตวิญญาณของมนุษย์ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ หนังสือที่มีชื่อว่า What's Heaven เขียนโดยมาเรีย ชิเวอร์นะคะ ได้บรรยายชีวิต หลังความตายว่า สถานที่สวยงามที่คุณสามารถนั่งบนก้อนเมฆอ่อนนุ่ม เมื่อชีวิตคุณจบสิ้นบนโลกนี้ พระเจ้าจะส่งเหล่าเทวทูตลงมารับคุณไปสวรรค์ เพื่ออยู่กับพระองค์ ซึ่งทำให้เห็นว่า คนสมัยใหม่นะคะ หรือว่าตะวันตกสมัยใหม่เนี่ย ยังเชื่อเกี่ยวกับ ดวงดาวหรือว่าเทพบนท้องฟ้าที่มีรากฐานมาจากความเชื่อสมัยก่อนเกี่ยวกับดวงดาว ซึ่งเขาเชื่อว่าถ้า ตายไปแล้วเนี่ยก็จะได้ ขึ้นไปบนสวรรค์ โดยการที่มีเทพจากบนท้องฟ้าหรือดวงดาวลงมารับนั่นเอง หลังจากศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตศักราชค่ะ นักปรัชญาชาวกรีกนะคะ เลิกใช้เรื่องราวตำนาน และมองหาคำอธิบายที่เป็นรูปธรรมของจักรวาลแทน แต่ก็ยังป้อนความเชื่อ ทางศาสนาเข้าไปด้วยค่ะ ถ้า ท่านผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องของ Celestial Spheres หรือว่า ทรงกลมฟ้า ซึ่งเป็นทฤษฎีของ อริสโตเติลนะคะ ซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ย ทำให้เชื่อว่าศูนย์กลางเป็นศูนย์กลางรวมกัน ซึ่ง ประกอบไปด้วยพระจันทร์และพระอาทิตย์ที่มีศูนย์กลางรวมกัน แนวคิดนี้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้ นักปรัชญาชาวกรีกเนี่ย ได้เกิด ให้เกิดสวรรค์ทั้ง7ขึ้นมา หรือว่า Seven Heavens ต้องขออภัยด้วยค่ะ คือ รูปแบบหรือว่าไอ้ Celestial Sphere เนี่ยมันเป็นจุดศูนย์กลางรวมกันของพระจันทร์ ดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวเคราะห์ด้วย เราลืมพูดเรื่องดาวเคราะห์ไปเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ เขาเชื่อว่าจุดศูนย์กลางของ3อย่างนี้เนี่ย มีร่วมกัน และมันทำให้เป็นแรงบันดาลใจของการเกิดสวรรค์ทั้ง7หรือว่า Seven Heavens จาก นักปรัชญาชาวกรีกนั่นเอง ในด้านของทางอียิปต์นะคะ ก็มีความเชื่อที่คล้ายกันเหมือนกัน หลักฐานที่พบนะคะ ก็ เป็นหลักฐานจากไอริชและเอมินสองพี่น้องนักสำรวจเข้าไปสำรวจในพีระมิด ซึ่ง ห้องที่เข้าไปสำรวจห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องฝั่งตะวันตก มีภาพดวงดาว มากมายเลยที่วาดไว้ และพอเดินไปอีกห้องนะคะ เป็นห้องที่มีเพดานสูงค่ะ ก็มีภาพวาดของดวงดาวเช่นเดียวกัน และมีอักษรอียิปต์ สลักไว้ มากมายในพีระมิดเลยค่ะ ซึ่งไอริชนะคะ แปลได้คร่าวๆว่า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และผู้นำเขตแดนแห่งแสงสว่าง ดำรงอยู่เอกเช่นดวงอาทิตย์ ทำให้เห็นว่าทางฝั่งอียิปต์นะคะ ก็มีศรัทธาที่คล้ายกับ ทางโรมันเหมือนกันเนาะ ก็ มีหลักฐานเพิ่มเติมค่ะว่าในพีระมิดนะคะ หรือว่าเป็นหลักฐานจากพีระมิดที่ชื่อ ซักคารา ห้องต่างๆนะคะ ถูกจัดวาง เพื่อสะท้อนการเดินทางประจำวันนี้ ประจำวันนี้หมายถึงการที่ กษัตริย์เนี่ยได้ฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมา และจะเดินทางออกจากห้องไปฝั่ง จากห้องฝังพระศพนะคะ ไปฝั่งทิศตะวันออก เพื่อไป ยังทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้น จากนั้นนะคะ ก็มีทางเดินนะคะ ในพีระมิดนั้นแหละ เป็นทางเชื่อม แต่ว่าหันไปทางทิศเหนือ ซึ่งชี้ไปที่กลุ่มดาวข้างฟ้า ซึ่งกลุ่มดาวนี้นะคะ จะโคจรอยู่ รอบขั้วโลกเหนือ ชาวอียิปต์นะคะ เชื่อมโยงกลุ่มดาวกลุ่มนี้กับความเป็นอมตะค่ะ และเรียกกลุ่มดาวกลุ่มนี้ว่า ดาว ดวงดาวไม่มีวันดับ เพราะว่าดวงดาวนี้นะคะ ไม่เคยลับฟ้าเลย นักดาราศาสตร์นะคะ สาขาโบราณคดีชาวอิตาลี จูลิโอมา ผู้ศึกษาเกี่ยวกับพีระมิดนะคะ เขาก็ได้เสนอว่า สิ่งพวกนี้เนี่ย มันคือความสนใจและคลั่งไคล้ที่ดูหมกมุ่นอยู่กับดวงดาวและท้องฟ้า เพราะทุกอย่างเนี่ยค่ะวาง อย่างแม่นยำโดย เหมือนคำนวณมาไว้ก่อน บางทีเนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของเส้นทางเพื่อนำวิญญาณของกษัตริย์เนี่ยไปสู่ท้องฟ้าก็ได้ คือพีระมิดนะคะ การสร้างพีระมิดขึ้นมาเนี่ยและการตรวจสอบของนักโบราณคดีเนี่ยเขาได้เห็นว่า ทางเดิน องศา ทิศ มันนำไปที่ดวงดาวหรือท้องฟ้าตลอดเลยค่ะ คือท้องฟ้ากับดวงดาวก็เข้ามาเกี่ยวข้องเลยและการคำนวณนั้นนะคะมีความแม่นยำสูงมากๆเพราะฉะนั้นเขาเลยคิดว่า ถ้าคนไม่คลั่งไคล้หรือว่าไม่หมกมุ่นอยู่กับดวงดาวและท้องฟ้าเนี่ยไม่สามารถคำนวณได้เป๊ะขนาดนี้ เพราะว่าเราต้องรู้เกี่ยวกับ ตัวท้องฟ้าได้ถ่องแท้มากๆเราถึงจะ คำนวณได้เป๊ะคำนวณวางทุกอย่างได้แม่นยำมากๆนะคะ แต่ว่านะคะ ในประวัติศาสตร์เนี่ย มีหลักฐานว่าชาวอียิปต์นะคะถูกกีดกั้นจากมุมมองทางดาราศาสตร์ก็คือเขาไม่ได้มีมุมมองทางดาราศาสตร์หรือว่ามีความรู้ทางดาราศาสตร์เลย ซึ่ง ไม่มีที่ไหนปรากฏเลยค่ะว่าอียิปต์นะคะมีความก้าวหน้าเทียบเท่ากับเมโสโปเตเมีย แต่ พวกเขานะคะพวกอียิปต์นะคะก็คือรากฐานของการพัฒนาแนวคิดเกี่ยวกับจักรวาลวิทยาในตะวันตกด้วย คือถึงแม้ว่า อียิปต์อาจจะไม่รู้จักคำว่าดาราศาสตร์หรือว่าศาสตร์ทางดาราศาสตร์แต่เขาเนี่ยได้พัฒนา ทฤษฎีต่างๆหรือว่าการคำนวณต่างๆขึ้นมาและทำให้เป็นรากฐานของ การพัฒนาจักรวาลวิทยาในภาคตะวันตกด้วยนะคะ ในปี 337 นะคะ ก็ หลังจากที่ การออกรบก็ ทำให้คอนสแตนตินเนี่ยขึ้นครองราชย์มานานพอสมควรแล้วเนาะ ท่านก็ได้ประชวรค่ะแล้วก็ได้เสียชีวิตลง ซึ่งร่างของคอนสแตนตินนะคะก็ นำไปไว้ที่โลงศพหินอ่อน ซึ่งมีสุสานว่างเปล่า 12 แห่งล้อมรอบ 12 แห่งที่เป็นสุสานว่างเปล่าเนี่ย เขาเอาไว้เพื่อเก็บศพของ อัครสาวก 12 คน แล้วทำไมตั้ง 12 คนล่ะ นักประวัติศาสตร์นะคะมองว่า เป็นข้อบ่งชี้เลยค่ะว่าคอนสแตนตินเนี่ยได้เปรียบเทียบตัวเองกับศาสนาคริสต์อย่างแท้จริง อัครสาวก 12 คนเปรียบเสมือน 12 ราศี และพระองค์นะคะก็เหมือนดั่งพระอาทิตย์ที่อยู่ตรงกลางนั่นเอง ข้อสรุปนะคะ สุดท้ายนะคะ ผู้เขียนก็ได้กล่าวว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่าคอนสแตนตินเนี่ย จะมองศาสนาไปทางทิศไหนหรือว่า จะเชื่อไปในทางไหน แต่การเปลี่ยนศรัทธาของพระองค์ เป็นช่วงเวลาสำคัญ ทำให้อย่างน้อยนะคะ ก็ได้มีการพัฒนา อารยธรรมทางตะวันตกขึ้นมา และทำให้เราเห็นว่า ความเชื่อทางศาสนาของเรานะคะ อยู่ภายใต้อิทธิพลของดวงอาทิตย์ดวงดาวและดวงจันทร์มาตลอด จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ก็ ในบทศรัทธาก็จบลงไปแล้วเนาะ ก็หวังว่า ทุกคนก็จะชอบ เกี่ยวกับ บทนี้นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยถ้า พูดติดขัดหรือว่าพูดผิดประการใดนะคะ ก็พอดแคสต์ ในวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ